นี่นะครับพี่มาจัดนะครับเป็นแตโมเนาะแตโมนะครับโซลินอยคู่ซ้ายขวานะครับฝั่งในนะเป็นโซลินอยซ้ายขวานะครับตัวนี้นะที่เขามาจัดไปนะครับนี่ติดตั้งมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา test เสียงให้ดูนะครับว่าเสียงจะดีแล้วก็ดังขนาดไหนนะพี่นะ
ใส่เลย ใส่
สวยๆสวยๆเนียนๆแบบนี้เลย ว้าลั่นปั๊มเลยนะครับนี่ เข้ามาได้เลยนะครับนี่สินค้าดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับเนี่ย เป็นโซลินอยซ้ายขวานะครับ ไว้ใจได้ครับรับประกันได้เลยนะ 100% พี่ ต่อเข้าถังลมอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าชอบนะครับชอบแอบลงด้านล่างแบบนี้เนาะ ก็จัดให้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวทำฐานให้เป็นพิเศษนะครับเนี่ย ปกติจะไม่มีทำฐานแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เรายึดฐานให้เลยนะสังเกตดูนะครับจะมีฐานข้างล่างเพิ่มออกมานะฮะ